ก็เนี่ย ไม่มีเหนื่อยเลยเพิ่งมาเลยเหรอคะ ได้ป้าเพิ่งมาเดี๋ยวหนูจะกลับแล้ว <laughs> เกรงใจ <laughs> อ่ะวันนี้โอ้โหวัยรุ่นมากันเพียบเลยเพลงนี้มอบให้วัยรุ่นทุกคนเลยสาวนาสั่งแฟนค่ะ อ่ะตบมือตามจังหวะให้หน่อยนะคะ ตบมือดังๆขอให้มีความสุขไปตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบางเนอพี่เนอ อย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจองติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปลงตามัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม พร้อมกันหากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาเอาฝากเป่าบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณค่ะ ท่อนสุดท้ายขอดังๆเอากระหึ่มเลยนะฮะ เก็บเงินได้ เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณค่ะตบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับผ้าสวยๆจากระ ระนองนะคะคุณแม่แบบที่คุณแม่ใส่เลยนะคะคุณแม่ขายอยู่เหรอคะ โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยสวยมากมีดิ้นสวยมากๆเลยนะคะได้เลยคุณแม่